คือชื่ออ้อนะคะ
อ้อครับเชิญ
หนูอยากจะถามว่าคือเอ่อ โปร่งใสอะค่ะ อยากจะรู้ว่าคือประชาชนจะรู้ได้ยังไงว่า คือโปร่งใสยังไง งบที่ใช้ไปในแต่ละอันอะใช้งบไปเท่าไหร่ แล้วเหลืองบเท่าไหร่อะค่ะ คือด้วยวิธีไหน
ถามทั้งสองเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ถามทั้งสองท่านคุณอ้อขอบคุณครับเดี๋ยวขอเริ่มที่น้อยก่อนได้ไหมครับเพราะตะกี้นี้มาดามกบเริ่ม เอาขยายความหน่อยว่าเอ่อเขาต้องการรายละเอียดเลยว่าจะรู้ได้ยังไงลงรายละเอียดเลย
คำว่าโปร่งใสนะครับ เวลาเขาประชุมสภานะครับพอไปรับเรื่องปัญหามาเบิดแล้วบ่ว่าจะเป็นรายหมู่บ้านรายตำบลรายอำเภอนะครับ ก่อนจะเป็นตาของบัญญัติแล้วจะประชุมสภาเนี่ยต้องประชุมสภาออนไลน์ ให้พี่น้องฮู้เห็นเบิดจังหวัดอุบลราชธานี
มีไลฟ์ถ่ายทอดสดเลย
ไลฟ์ถ่ายทอดสดทั้งจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ให้รู้ว่าใช้งบประมาณแบบไหนตรงไหนอย่างไงยังไงบ้าง
ให้รู้ว่าตำบลไหนได้ไหนตำบลไหนอำเภอไหนได้งบประมาณเท่าไหร่ครับ
โอ้
และร่วมตรวจสอบด้วยเลยครับ
อืมอืมโอเคครับมาดามกบครับ เขาจะรู้ได้ยังไงว่าใช้งบไปไหนไปกินงบเขาหรือเปล่าเขาจะรู้ได้ไงครับ
ค่ะ อย่างนี้นะคะขออนุญาตเรียนจังสี่นะคะในเว็บไซต์ของอบจนะคะจะต้องแจ้งสถานะเนี่ยตลอดเวลานะคะว่า มีรายได้เข้ามาเท่าใด นะคะโครงการที่นำเรียนไปเบื้องต้นนะคะว่ามันมาจากความต้องการของพ่อแม่พี่น้องอยู่แล้วนะคะแล้วก็ผ่านมาจากตำบล ระหว่างตำบลมาอำเภอต่ออำเภอมาบรรจุเป็นแผนของอบจแล้วก็ตั้งเป็นข้อบัญญัติผ่าน สภาที่กบได้นำเรียนในเบื้องต้นน่ะนะคะว่าจะต้องให้ประชาชนเนี่ยไปร่วมสังเกตในการประชุมสภาและอีกช่องทางหนึ่งนะคะว่าจะต้องเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็น ทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นทางยูยูเอ่อเอ่อทาง ใน โซเชียลต่างๆนะคะเราก็ถ่ายทอดให้ประชาชนได้เห็นนะคะและที่สำคัญที่สุดนะคะว่าเม็ดเงินงบประมาณเนี่ยมีรายได้เนี่ยเข้ามาเท่าไหร่ นะคะจะจ่ายโครงการไหนบ้าง ต้องแจ้งนะคะว่าเรียงลำดับเลยนะคะว่าจะทำโครงการไหนก่อนหลังประชาชนจะรู้นะคะพอรู้เสร็จนะคะคนที่ ดูแต่ละด้านนะคะคนที่เป็นรองนายกนะคะกับ นายกนะคะอบจนะคะจะต้อง แจ้งนะคะว่ามีโครงการเนี่ยจะลงไปในพื้นที่เนี่ยโครงการไหนบ้างนะคะทำอะไรมีขั้นตอนในการจัดซื้อจัดจ้างอะไรบ้างเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้าผ่านมายังอบจ จะต้องแจ้งสถานะให้ประชาชนได้รู้นะคะว่ามีเงินเข้ามาเนี่ยจากไหนนะคะตลอดจนในเบื้องต้นที่กบได้ชี้แจงไปนะคะว่า เงินที่คุณ ใช้นะคะสายสัมพันธ์หรือ connection ต่างๆเนี่ยจะดึงจากกระทรวงทบวงกรมที่เป็นเงินนอกงบประมาณนะคะ ที่กบพูดว่างานเงินเดือนประจำก็คืองบประจำถ้านอกก็คือพาร์ทไทม์ที่คุณสามารถหามาได้ต้องแจ้งให้หมดนะคะว่าอะไรบ้าง
ครับ
เราจะลงไปพื้นที่ตรงไหนนะคะก็ต้องแจ้งให้ทราบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะปรากฏขึ้นในเว็บของอบจนะคะเข้าไปดูได้ตลอดเวลาค่ะ
ครับ ครับ ทั้งสองท่านครับ
ค่ะ
เขาบันทึกไว้หมดแล้วนะครับ ที่ท่านพูดทั้งสองท่านเนี่ย ถ้าได้เป็นนายกแล้วไม่ทำนี่ทัวร์ลงนะท่านนะ digital footprint นะเขาถ่ายไว้หมดแล้วนะครับ